สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ พามาชมเครื่องพ่นยาแบบชุดนะครับ ก็ขายไปสองตัวแล้ว มี เอฟ ซี ทักมาเยอะเลย ว่ายังมีสวยๆอีกหรือเปล่านะครับ วันนี้เราก็พามาแล้วครับอาซาบ้านะครับ รุ่น เอ็น เอส สองแปดศูนย์ ชนกับมิตซู นะครับ มิตซูบิชิ จี สามห้าศูนย์ แอล นะครับ ตัวนี้สวยเลย นี่ เครื่องนิ่มๆเลยใช่ไหม <laughs> นะครับ เป็นระบบสายพานนะครับ มูเล่พ่วงสายพานมาถึงมูเล่ขับตัวนี้นะครับ ปั๊มน้ำเข้าหกหุน เกตสวย ออกสองหัว ตอนนี้เราเราจะเทสให้ดูนะครับ แบบสองลำกล้องเลยนะฮะ อุปกรณ์สายไม่แถมนะครับ ไม่ได้แถม นะครับ แต่ว่าพี่ๆไปจัดหาเอาเองได้เลย ราคาที่เราขายก็ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับ เป็นเฉพาะชุด ปั๊ม ให้อย่างเดียว รวมส่งให้ เครื่องนิ่มๆเลย อ่า รุ่นระบบสองลำกล้องนะฮะ เครื่องเดินนิ่มๆนะครับ ปั้น นี่เดินเบานะนี่ นะครับ เกจวัดทำงานนะครับ นี่เดินเบาสุดแล้ว นี่สโลว์สุดแล้วนะครับ สโลว์สุดแล้ว อ่าเดี๋ยวลองเร่งดูนะครับ เขาให้เร่งไปหลี <laughs> อ่า นี่หัวที่หนึ่ง หัวที่หนึ่ง เครื่องสวย ปั๊มสวยนะครับ นี่ดูตามแมวใสๆเลย ใหม่ด้วย อ้าว หัวที่สอง ระบบเทอร์โบปืนคู่ นี่เร่งประมาณครึ่งหนึ่ง พอนะครับ เหลือเฟือนะครับ นู่นเลยครับ ล่องที่สองนู่นนะครับ เครื่องยนต์เบนซินสี่จังหวะนะครับ มิตซูบิชิ โดยรวมสวยเลย อ่า นี่ สำหรับพี่ๆที่ สาย พ่นยาในสวนนะครับ อ่ะโอเคเนาะ หมื่นสองห้าร้อยรวมส่งนะครับหมื่นสองพันห้าร้อยบาทรวมส่ง ราคานี้นี่ถือว่าถูกนะไม่ไม่ได้แพงเลยนะพี่ๆครับ เพราะว่าปั๊มอย่างเดียวก็ หลายตังค์มากเลย อันนี้ติดเครื่องยนต์ติดกระเช้าให้เรียบร้อยนะครับ มือสองจากประเทศญี่ปุ่นสภาพดีมาก อ่าขอบคุณครับสวัสดีครับ